ดีสวัสดีทุกท่านครับมีข่าวดีเนาะ มีข่าวดีครับทุกท่าน มีข่าวดีเนาะ ตอนแรกว่าจะรับรถพรุ่งนี้วันพุธเมื่อคืนที่แจ้งไว้ แต่วันนี้ <coughs> เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไวนะครับเปลี่ยนหน่อยนะ เปลี่ยนนิดนึงเปลี่ยนโปรแกรมเป็นรับรถวันนี้ครับสี่โมงเย็น นะครับป้าบุหลันอยู่ไหมครับ เป็นข่าวดีเนาะก็วันนี้เดี๋ยว อาม่าครับก็จะเดินทางไปรับรถกันสี่โมงเย็นนะครับทุกท่าน นะครับ รับรถสี่โมงเย็น นะครับอืม ประมาณสี่โมงเย็น นะครับ เดี๋ยวอาม่า จะไปรับรถนะครับ นะที่ศูนย์ เอ็ม จี นะครับก็ รถ เอ็ม จี ไม่ใช่รถ Audi นะครับนะต้องแจ้ง เอฟ ซี แบบนี้ก่อน <laughs> ก็เป็นข่าวดีนะครับนะก็ ก็เป็นข่าวดีเนาะ เอฟ ซี เนาะ เออคือ จะไปซื้อรถกันวันนี้ ก็นัดกับเซลล์ไว้แล้วนะครับ นัดกับเซลล์ไว้แล้วนะครับในช่วงนะครับ เอฟ ซี นะ อ่า สี่โมงฝ่าถึงห้าโมงประมาณนี้ เอฟ ซี ครับนะที่ ศูนย์ นะครับ ศูนย์รถนะครับ เอฟ ซี เนาะก็เดี๋ยว มีใครบางคนหน้าแหกเนาะ มันจะมีใครบางคนปะเนาะหน้าแหกหน้าแตก เนาะ ผมไม่รู้ว่าจะมีใครบางคนหรือเปล่า หน้าแหก ฮะ นะครับก็จะมีใครบางคนหรือเปล่าเนาะหน้าแหกเนาะผมก็ไม่รู้นะ อืมจะหน้าแหกหรือว่าจะอะไรยังไงก็ เฮ้ย นะครับ เอฟ ซี ครับ <laughs> ก็เป็นข่าวดีเนาะเป็นข่าวดีให้กับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับนะวันนี้ก็จะมีคนหน้าแหกอีกแล้วครับวันนี้ก็จะมีคนหน้าแหกอีกแล้ว นะครับอืม วันนี้จะมีคนหน้าแหกอีกแล้วเนาะก็ ไม่รู้ว่าหมอจะรับเย็บหรือเปล่าหรือว่าหมอจะมีอาการยังไงหรือเปล่า นะครับนะมีคนตาหน้าไว้นะครับนะว่าไปทำคอนเทนต์บ้างอะไรบ้าง หาว่ามากไปทำคอนเทนต์บ้างนะครับนะก็ไม่รู้ว่าเอาความคิดตะกะอะไรมาคิดเนาะ ทุกคนนะครับเอาความคิดตะกะอะไรมาคิด นะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะก็ อยากให้ทุกคนดูเอาไว้ครับนะทำคอนเทนต์ชอบใส่ร้ายใส่ฟางคนอื่น นี่นะครับคือ ช่องโซเชียลอย่างอีปอบ ช่องที่ชอบมโน นะครับคิดว่าคนอื่นจะตอแหลเหมือนตัวเอง คิดว่าคนอื่นจะทำคอนเทนต์เหมือนตัวเอง นะครับนะอันนี้ เอ็ม จี ครับไม่ใช่ Audi นะครับ เอ็ม จี ครับไม่ใช่ Audi คิดว่าคนนู้นคนนี้ จะนั่นจะนู่นจะนี่ นะครับทุกคน อืม ก็รอติดตามชมครับทุกคนนะครับนะ ว่าวันนี้จะมีคนหน้าแหกอีกไหม เนาะ ก็ติดตามชมแล้วกัน อย่าคิดว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนตัวเองนะครับก็เป็น รถ เอ็ม จี นะครับ นะครับที่ออกให้อาม่านะสิครับก็ ผมไม่รู้ว่า จะมีคนหน้าแหกหรือเปล่าเนาะอายไหมล่ะ ที่ไปดาตาหน้าอาม่าเขาไว้ไปอะไรกับอาม่าเขาไว้อายเขาไหมล่ะ ผมถามเลยอายไหมล่ะ ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนนะผมถามหน่อย จริงปะ อืมเนี่ย อืม เนี่ย ไปตาหน้าเขาไว้เนี่ย นะครับนะ อืมไปตาหน้าเขาไว้ เนี่ย ของเขาของแท้แต่ของป้าของปลอมเข้าใจปะ อืม เข้าใจปะ ของเขาของแท้แต่ของป้าของปลอมเข้าใจปะ เออฝากไว้คิดพิจารณาครับนะ นะครับอืม ฝากไว้คิดพิจารณา นะครับก็เป็นข่าวดีเนาะวันนี้นะครับ แต่ก็คงจะเป็นป้าบางคนที่ รับสภาพไม่ได้ เดี๋ยวก็คงต้องต้องเงียบไปครับก็เงียบไป เดี๋ยวก็เงียบไปครับ เดี๋ยวก็เงียบไปอีก นะครับใครดูครับเวลาเจออะไรตอกหน้าไปเดี๋ยวก็เงียบ เงียบกิ๊บนะครับร้อยทั้งร้อยคือเงียบกิ๊บ นะครับเมื่อโจรโดนความจริงตอกหน้าไป นะครับ <laughs> ป้า หยุดได้หยุดซะไอ้คอนเทนต์เนี่ยเนาะ คอนเทนต์ที่ชอบบิดชอบเบือนชอบใส่ร้ายใส่ฟางคนอื่นอ่ะเลิกได้เลิกซะ นะครับเลิกได้เลิกซะ นะครับอืมเลิกได้เลิกซะ แต่คอนเทนต์ที่ชอบมโนไปเองวันนี้วันนี้จะมี ออกมาขอโทษไหมเนี่ย ฮะ วันนี้จะออกมาขอโทษไหมป้า จะมีการแก้ข่าวให้ไหมก็ไม่เคยแก้ข่าวก็เงียบตีมึนหน้าด้านเงียบไป สันดานคือหน้าด้านเวลาทุกอย่างความจริงมาเปิดเผยก็หน้าด้านเงียบไป นะครับเงียบไป ถูกต้องไหมครับ เมื่อโดนความจริงตอกหน้าแต่ละอย่างแต่อย่างก็หน้าด้านเงียบตีมึนเงียบไม่เคยออกมาแก้ข่าว เออดิฉันต้องขอโทษอาม่าด้วยนะคะที่เคย อ่าเคยตราม่าไว้ว่าต้องอย่างงู้นต้องงี้ต้องงั้นดิฉันต้องขอโทษด้วยนะคะมีไหมล่ะ มีไหมล่ะ อยากให้ที มีใครออกมาแก้ข่าวออกมาขอโทษไหมล่ะไม่มีสักเรื่องหนึ่ง นะ กูมีที่อยู่ที่เมืองกาญ อาม่าก็ออกมาพูดความจริงมึงก็ไม่เคยออกมาขอโทษ มีไหมสักครั้งหนึ่งมีไหม เอาคนอื่นไปห้อยเอาไปแฝงสุดท้ายเขาออกมาสวนกลับออกมาเอาหลักฐานมาตบหน้ามีขอโทษสักคำไหมไม่มี หน้าแตกเป็นวันนี่คือสันดานของช่อง โซเชียลปรสิตถูกหมายจับตอนนี้เป็นไงอะ ฮะ พูดถึงไม่สิ่งหมายจับตัวเองอะพูดสิ พูดถึงสิ่งหมายจับอะ หืม พูดสิ หมายจับมาพูดสิ ทำไมไม่พูดอ่ะ หมายจับใบสาบออกมาแล้วเนี่ยเอายังไงต่อไป ตอบสิ หืม หมายจับใบสามเนี่ยเอาไงต่อคะ ตอบหน่อยสิคะ คุณป้าฝรั่งเศสขา คุณป้าหน้ามึนขา ตอบสิคะ หืม ฝากไว้ให้คิดพิจารณานะ อะไรที่เบาได้ก็เบาไอคอนเทนต์ที่ชอบอืม นะครับ นะ ไอคอนเทนต์ที่ชอบแบบว่า โกหกตอแหลเนี่ยสังคมเนี่ยมึงเลิกได้แล้ว เข้าใจปะอย่าคิดว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนตัวเหมือนตัวมึงเอง เข้าใจยัง มึงตอแหลคนเดียวอย่าคิดว่าคนอื่นจะตอแหลเหมือนมึง นะครับวันนี้เดี๋ยวผมพาอาม่าไปรับรถวันนี้นะครับทุกท่านครับก็เป็นข่าวดีนะครับเนาะก็ขอบคุณทุกคนนะครับนะก็มีคนหน้าแหกตามเคย นะครับมีคนหน้าแหกตามเคย นะครับมีคนหน้าเสียหน้าแหกตามเคยวันนี้ก็ไปรับรถนะครับ นะวันนี้ก็ไปรับรถก็รอทุกคนนะครับติดตามชมนะครับนะ เออฟาร์มหน้าแหกของอีป้าข้างส้วมที่เที่ยวชอบมโนมโนไปต่างๆนานา วันนี้เดี๋ยวเราก็ได้รู้ความจริงกันนะครับนะความจริงก็คือความจริงครับสิครับนะ นะครับความจริงก็คือความจริงนะสิครับนะ <coughs> แต่ป้าข้างบ้านนะ ป้าข้างบ้านมีอะไรจริงไหมครับ คุณถามป้าข้างบ้านหน่อย ป้าข้างบ้านมีอะไรจริงไหมครับ หืม ไม่มีอะไรจริงเลยครับตอแหลไปวันๆนะครับนะนี่นะครับนี่คือนิสัยของป้าข้างบ้าน โอเคนะ